ความรักที่ดีจะต้องรู้สึกยังไง ถ้าความรักทำให้คุณต้องหมดพลัง นั่นอาจจะไม่ใช่ความรักที่แท้จริงค่ะ ครูก็เป็นคนหนึ่งนะคะ ที่เคยคิดว่าความรักเนี่ยก็คือการที่เราต้องยอมทำอะไรบางอย่าง เพื่อที่จะทำให้เขายอมรับในตัวเรา แต่พอเวลาผ่านไปค่ะ ครูได้เรียนรู้ว่าถ้ามันทำให้เรารู้สึกเหนื่อยจนลืมรักตัวเองเนี่ย มันไม่ใช่ความรักที่แท้จริงค่ะ ความรักที่ดีอ่ะจะต้องทำให้เรารู้สึกได้ว่า 1 เราเป็นตัวของตัวเองได้ 2 เราไม่ต้องฝืนเพื่อให้เขายอมรับในตัวเรา 3 เราจะต้องเติบโตไปด้วยกัน ไม่ใช่แค่คนใดคนหนึ่งที่ต้องพยายามค่ะ ถ้าวันนี้เราจะต้องกลายเป็นคนแปลกหน้าให้กับตัวเอง นั่นอาจจะไม่ใช่ความรักที่แท้จริงค่ะ เพราะว่าคุณน่ะสมควรที่จะเจอความรักที่ดีกว่านั้น ถ้าใครมีความรักที่ดีนะคะ ลองพิมพ์ใต้คอมเมนต์นี้เป็นกำลังใจให้กับคนที่มาเห็นคลิปนี้ด้วยค่ะ